วันนี้วันเดียวซื้อพระไปล้านกว่าบาทอะผมอะตั้งแต่เช้าโหเยอะมาก แต่ที่คอพี่เขาแท้นะปี02อะอันนั้นซื้อเซียนมาใช่ไหมล่ะอันนี้พระแท้เนี่ยพวกนี้พระแท้ถ้าหลักพันแท้เยอะๆเนี่ยผมหมดนี้ได้เป็นแสนแล้วพี่ผมเข้าใจสไตล์เก็บการเก็บพระพี่แล้วผมดูหน้าพระผมเข้าใจเลยว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวนี้ไปที่ศรีชาซื้อพระหลักอย่างเดียวเลยแค่700,000 กว่าบาท ถาดเดียว สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยวันนี้ก็เคสด่วนครับตีหนึ่งกว่าจะตีสองแล้วพอดีเพิ่งปิดหน้าร้านเคลียร์หน้าร้านเสร็จตอนตีหนึ่งก็เลยไล่ตอบเพจนะครับก็เลยมีเจอข้อความหนึ่งอยู่พัทยาแต่พี่ก็ยังไม่นอนเลยแกตอบกลับมา ก็เลยวิ่งมาดูที่บ้านพี่ก็เลยครับ
ใช่ไหมที่ผมโทรไปหรือเปล่า
พี่
ทักไปว่าผมเดี๋ยวผมลูกค้าเต็มเดี๋ยว ผมตอบกลับนะ
เอาผมนี่แหละเอาพี่โทรหาผมใช่ไหม
เออ
โอเคตอนนั้น
โทรหรืออะไรทักไปนะ
วันนี้วันเดียวซื้อพระไปล้านกว่าบาทอะผมอะตั้งแต่เช้าโหเยอะมาก ผมวิ่งไปซื้อพระที่ศรีราชามาหลังนึงไง แล้วก็ไปซื้อพระหน้าร้านต่อแล้วหน้าแต่วันนี้คนโทรมาเยอะผมก็เลยบอกผมติดลูกค้าอยู่ พี่พาดเนี่ยวางกระเป๋าใบนั้นนอนที่พี่ผมอยากเห็นมากเลยมีอะไรในใบนั้นอะ โอ้โห
กล่อง กล่องในกล่อง
เหมือนกันหมดครับพี่
เท่าไหร่วะนะสไตล์เดียวกันเลยใช่ปะ
สไตล์เดียวกัน
แกทักหาเราตั้งแต่เช้าแล้ว แต่เราเพิ่งจะได้ตอบเพจได้เมื่อกี้เอง
โหวันนี้ยุ่งทั้งวันเลยผมเพิ่งกลับเนี่ยครับ
พี่เพิ่งกลับยังไม่ถึงบ้านเลยผมโทรให้พี่วนรถกลับมาบ้านเขาอยู่ศรีราชา พระหลักๆพี่เขาไม่แท้เลยวะ ว่าพระหลักๆพี่อะ ไม่แท้เลยเนี่ย <laughs> เนี่ยพันต้นๆเนี่ยพ่อแดงพ่อเจริญยังไม่แท้เลย
เมืองพ่อแดงเหรียญเงินยังไม่เอามาเอาจากแปดริ้วมาเอา
เหรียญเงิน
6,000
ขายไปแล้ว
หายไปแล้ว
อ๋อพระหลักๆขายหมดแล้วมั้ง
ไม่เขาไอ้มาเลยครับแบบคนหนึ่งงึกกว่ากล้องกันหนึ่งงึกมาแต่โอเค6,000แล้ว
อันนี้ดูแล้ว
ใช่
ผมก็ไม่เป็นนะ
60,000เหรอขาย 60,000 6,000พ่อแดงอ่ะเหรอ
6,000 เออ
เนื้อเงิน
เนื้อเงินด้วย
ฮะ
ผมไม่รู้แต่ผมชอบใช่ไหมผมเลยใส่
ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเหรอ
หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อแดงวัดช่องลมครับ
อาจารย์วัดบัวเกตนะ
ครับหลวงพ่อแดงวัดช่องลม
ชื่ออะไรนะอาจารย์ของอาจารย์บัวเกตนะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญไอ้นี่ โคสาจารย์
เออโคตร
ใช่โคสาจารย์ อันนี้ปี02ไม่แพงพี่
เนี่ย
ใช่เอาเพราะ สมเด็จโคสาจารย์จะแพง2ซี่กว่า
นะ
ใช่อันนี้ถ้าสมมุติอยู่พร้อมทองก็ น่าจะอยู่ราวประมาณ5,000
โอ้โห
ประมาณนั้น 5-6,000
มัน 9,000ตอน
เท่าไหร่นะ
9,000
โอ้ปกติเรื่องปกติเรื่องปกติ พี่ไปซื้อแต่พี่ไม่รู้ราคากลางไงมันเรื่องปกติหรือพี่อาจจะซื้อช่วงแบบเศรษฐกิจพีคๆก็ได้
อยู่ข้างบนกับผมคนนึงก็พอ
ไม่แพงครับอันนี้รุ่นหลังครับไม่แพงครับ
พี่ ข้างบนดิ6-7 กระสอบ
<laughs>
มีแต่พระใหม่เหรอ
พระใหม่ก็จัดไปดิพี่
เออ
อย่างน้อยก็ยังตีรวมให้พี่ได้
พระใหม่แต่ใหม่หลวงปู่หมุน พระหลวงปู่
ใหม่แบบนี้เลยใช่ไหม
ใหม่
แม่จ้ะ โอ๊ต เหลือคือบ่
ข้างล่างเป็นพระ
เบิดบ่เบิดแล้วมั้ง
ข้างล่างเป็นพระใหม่
โอ้ เจ้าว่าจัง
ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยพี่
มันจะมีเก๋ที่อาจจะไม่ดีอยู่ประมาณ 2-3 อันแล้ว
เหรอ
เห็นว่า
เปิดมาเจอแต่แบบพระหลักๆพี่ไม่แท้เลยเนี่ย แรกๆยังพอได้คัดบ้างนะหลังๆคัดอะไรไม่ได้เลยพี่เท่าไหร่พี่ทั้งหมดเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
ต่อนี่
ดูแล้วมันหน้าทางเดียวกันหมดแล้วเนี่ย
นี่ได้กระสอบผมเนี่ย
ซื้อพาไลฟ์สดด้วยเหรอพี่ ซื้อพาไลฟ์สดด้วยเหรอ
บ่ได้ซื้อพระได้ซื้อครับ พระนี่เขามาให้กัน เขาก็ไม่ไอ้พระนี่เขาเอามา
เข้ามาให้
ให้ผมเป็นในซอง
อย่างนี้ใช่ไหมนะเดี๋ยวส่องก่อน ว่าดูดิ โอ้โหบวมเป่งเลยไม่ได้ ไม่ได้ เท่าไหร่ทั้งหมดตรงเนี้ย
นี่ครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับป๋า
โอ้โหแล้วเนี่ย
ยกเว้นในคอพี่อะเท่าไหร่ ทั้งหมดอะ
พอก็บาทเดียว
โห นี่ต้องเก็บถุงยงถุงยางอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นนี่จริงก็ต้องมีแบบพระหลักหมื่นหลักพันอะไรแล้วนะพี่นะ เนี่ยพ่อเงินเนี่ยรุ่นสุดท้ายเนี่ยพันสองพันเนี่ยแต่พระไม่แท้เนี่ย อะไรร่วงครับ อันนี้ก็คือเช่าชอบเก็บใช่ไหมพี่เช่าอย่างเดียวเลยเนาะ
ชอบผมจบชอบก็เอาไป
ชอบก็จัดไปอย่างเงี้ยนะ ชอบก็เช่า <laughs> แต่ตอนชุดแรกที่พี่ให้ผมดูอะหน้าพระโอเคเลยนะ แบบน่าจะมีอะไรแต่พอหลังๆที่ว่าพี่เก็บไปข้างบนอะ มันเริ่มแบบ
พระ
หลอยหลอยหลอยลงไปเรื่อยอะ โหอันนี้พระใหม่มาเลยพี่ พระใหม่พระย่อยเลยครับ ใหม่ๆ โอ้โหนี่ถ้าพี่เอาทุกอย่างเทรวมใส่ลังเดียวนี่ประหยัดเนื้อที่ไปได้เยอะเลยนะ
ป่าจะคัดได้ยังไงชุดหลวงปู่หมุนชุดนี้ชุดนี้เกี่ยวไว้อย่างนั้นเลย
อ๋อคัดไปอีก
ปลาแกะ
ฮะ
กระมังกระมัง
เนี่ย
อะไรนะ
เอากระมังมา
กระมัง
โอ้โหย่อยจ้าด นี่คือเล็กๆน้อยๆพี่แกยัดหมดเลยอะ เท่าไหร่พี่ทั้งหมดเนี่ย หน้าพระคล้ายๆกันเลยตีง่ายๆเลยเดี๋ยวพี่ตีราคามาผมแหวกดูเลย หน้าพระมาสไตล์เดียวกันหมดเลย
ลองว่าที่เท่าไหร่
ว่าที่เท่าไหร่เหรอ ไอ้ผมว่าใช่ไหม
แกลงทุน
อยากขอโอ้แต่ถ้าพี่ลงทุนมาแพงหรือเปล่าปุ๊บปุ่มหมุนเลยพี่เก็บไปไหม <laughs> เอาไปก็ขายไม่ได้นะพี่พระใหม่ไม่มีราคา
อันนี้ก็เหมือนกัน
เท่าไหร่ครับคุณพี่
ลองว่ามา
ให้ผมว่าเลยฮะ เดี๋ยวขอดูใบนี้ก่อน
พอขายบ้านได้เออซื้อบ้านได้
ถือบ้านได้ น่าจะได้แค่หลังคานะพี่ <laughs> กระเบื้องมุงอ่ะได้อยู่ พระหลักไม่แท้เลยอ่ะแต่ที่คอแท้นะพี่
เหมือนกันครับพี่
ขอดูหน่อยพี่กระปุกนั้นอ่ะ โอ้โห
โอ้โหเลย
มีเสียค่าติดตาม
มันจะเหลือใคร
เขาแท้แต่พระย่อยวะพี่
ใช่
พระหลักไม่แท้สักองค์เลยแต่ที่คอพี่เขาแท้นะปี02อ่ะอันนั้นซื้อเซียนมาใช่ไหมล่ะ
เสียน
ซื้อเซียนมาเลยพระได้พระแท้เลย
เนี่ยชุด
ที่แกมอยู่นั่นเหรอ
นี้เลยเซียน
ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยแท้ทั้งนั้นแต่มัน
ว่าอย่างนั้นแหละ
จิปาถะ อย่างแต่ก่อนเมื่อก่อนคุณไอ้ไผ่วัดไผ่ล้อมมาขายได้องค์เป็นพันนะพี่ปัจจุบันหลักร้อยต้นๆเลย วัดไผ่ล้อมปี14ปุถิมบูเสกอะ ตีลำบากเลยพระมันแท้แต่พระใหม่ครับ พระหลักไม่แท้เลย เอาไงดีพี่เท่าไหร่ดีอะ
ลองสมมติลองสมมติ
สมมุติสัก30,000ได้ไหม
ถามมันกระดิขาดขึ้นหลายคน
ก็เอาปูหมุนที่พี่ซื้อมาเป็นแสนเอาออกไปให้หมดเลยผมไม่เอามันขายไม่ได้
30,000ก็
ปูหมุนมันไม่ขายไม่ได้อะ
นี่ก็ชุดนี่ก็หลายบาทแล้วซื้อมานี่
ไหนอะพี่ชุดไหนอีกแล้ว
ที่ว่าเนี่ยที่เจ้าเลือกไปไง
ไหนอะเนี่ย
ไม่ใช่ที่ว่าที่มาเจ้าเลือกกันเนี่ยเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละเนี่ยชุดนี้
ไหนเนี่ย
นี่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 
ไหนเนี่ยเหรอ
นี่แหละนี่พวกนี้แหละเออแล้วหน้ากากทองพวกนี้ใช่ไหม
ไหนอะหน้ากากทอง
ไม่ใช่หน้ากากไม่ใช่หน้ากากทองพวกนี้ใช่ไหม
พวกนี้อันนี้พระแท้เนี่ยพวกนี้พระแท้แต่เป็นพระใหม่พี่เนี่ยแท้แต่นี้เก๊
อืม อืม อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยแท้แต่ไม่มีราคาพี่เป็นพระย่อยผมเข้าใจว่าพี่ซื้อมาแต่ว่าราคาความเป็นจริงอ่ะพระใหม่มันแทบขายไม่ได้เลยไง
อืม
แต่ว่ามันจะมีพระที่ขายได้บ้างและไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยพวกนี้ขายได้กล่องละ100 200อย่างเงี้ยขายได้
อืม
เนี่ยขายได้
แบบนี้มาที่
เป็นหลักหลายๆพันหลักหมื่นอย่างเงี้ยมันไม่รอดเลยไง
อืม
ถ้าหลักพันแท้เยอะๆเนี่ยผมหมดที่ได้เป็นแสนแล้วพี่
อืม
แต่นี่มันแท้แต่พระแบบหลักร้อยหลักร้อยแบบ200 300อะไรเงี้ย มันไม่มีแบบหลักพันหลักพันหยิบขึ้นมาพันกว่าบาทก็เก๊ ผมเข้าใจสไตล์เก็บการเก็บพระพี่แล้วผมดูหน้าพระผมเข้าใจเลยว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงว่ากลไกในการซื้อขายอะ เราซื้อมาได้200,000 กว่าบาทแต่แล้วถ้าเรามาขายข้างนอกอะ20,000เนี่ยเอามาขายให้ผมที่ร้านไม่มีใครผมก็ซื้อไม่ได้เพราะมันขายไม่ได้
อืม
ซื้อช่วยซื้อมา15,000ผมยังขายได้แค่12,000เองแต่ชุดนั้น200,000 กว่าอะไรเงี้ย อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆ หรือพี่อยากจะได้เท่าไหร่พี่ลองบอกผมเลยถ้าซื้อได้ผมซื้อซื้อไม่ได้ก็ยอมแค่นั้นเอง
อืมจะว่ายังไงอืม
ก็บอกกับคนไปมันเด้อ ขายบ่ขายแค่นั้นน่ะ
ครับ อยากได้เท่าไหร่ก็พูดกับพี่อ้วนมาถ้าเกิดเขาสู้ได้เขา
ถ้าซื้อได้ซื้อพี่เพราะว่ามันเป็นหนักพาเก๊แบบหลักๆไงไม่มีอะไรแท้เลยอะ
แกสะสมมาจักปีแล้วตัวนี้
แต่ว่าตอนที่พี่ถ่ายไปหน้าเสือพี่ดีมากเลยผมถึงมาใช่ในหน้านี้ไงแต่ว่า
เนี่ยชุดนี้ชุดน่าเสือ แล้วไอ้นี่มีสี่องค์นะไม่รู้ผมไว้ไหน
อันนั้นมันพวกนี้ไม่ขายไม่ได้เลยพี่แต่ชุดนี้พี่เอาไว้ก็ได้นะผมไม่เอา
ไม่ใช่ ไม่ใช่หลวงพ่อนั่นนะหลวงพ่อนั่น
บุทีว่าไผ่ล้อมอ่ะ
อืม
ไม่มีราคาพี่ปัจจุบันขายไม่ได้ผมไม่เอาก็พี่คิดว่าแพงพี่เอาไปเลยผมไม่เอา
นะ เออ
บริสุทธิ์ใจพอไหม
เออ
อันไหนแพงหยิบออกไปเลยผมไม่เอา เพราะพาพี่มันย่อยจริง
เออ
ๆมีที่ว่าจะขายได้แพงๆเลยหลักพันก็มีที่คอองค์เดียวที่เหลือไม่มีอะไรเลย
เออ
นั่นที่คอพี่นั่นแหละแต่พี่ซื้อมาตั้ง 9,000 พระรวมทองขายอยู่ประมาณ 5-6 พัน
อืม
แต่พี่ก็ต้องเก็บไปก่อนผมไม่เอาอันนี้แค่บอกเฉยๆนะแต่ผมไม่ได้ซื้อ
ขอให้แกถูกใจแกซื้อหมดตาคนเนี้ยน่ะ
เข้าใจครับเนี่ยดูพระก็รู้แล้วเห็นหน้าพระรู้เลยว่าเป็นคนซื้อยังไง ใช่
ตังมาตลอด
มันดูรู้ไงพี่
มาไม่ตรง
พระหลักพี่เอากลับไปเลยเนี่ยผมไม่เอาก็ได้
แล้วบอก อยู่ห้องบ่มีหยังมันถึงหกได้เห็นปะ
ต้องจะได้ทำอย่างอื่นไม่ใช่หรอกก็ไป
เออจักมันยังตัวยัง ว่าเท่าใดให้เพิ่นไปกับบ่ขายก็แล้วแต่เจ้า
ครับ
ก็ปล่อยก็ปล่อยไปซั่นตัว เท่าใดเอากับเพิ่นเท่าใดก็ว่าไป
อืม อันนี้คือ ว่าเอาเท่าไหร่ก็ว่าไปใช่ไหมครับอืม
ถ้าสู้ไม่ได้ก็ไม่เนาะ
นี่ ใช่ถ้าซื้อไม่ได้ก็ยอมแค่มันง่ายๆเพราะว่าผมซื้อไปถ้าผมไม่รอดผมก็ไม่เอา
ใช่ เออ
ผมว่าไปผม เนี่ยกองแบบเนี่ยวันวันวันซื้อพระย่อยเยอะมาก แต่ว่าผมเน้นซื้อทุกอย่างไงใครเอามาแล้วก็ซื้อหมดแล้วก็ใครขายไม่ได้ก็เอาไปเหมา ขาดทุนบ้างกำไรบ้าง แต่ถ้าเป็นพระหลักเนี้ยผมก็ชอบเลยพี่อยากซื้อเป็นองค์สององค์เนี้ยเดี๋ยวนี้ไปที่สีชาซื้อพระหลักอย่างเดียวเลยแค่
เอาเท่าใด
700,000กว่าบาท
เอาเท่าใดขายก็ขาย
ถาดเดียว
โอ้เต็ม
แล้วซื้อได้เท่าไหร่สมมติว่าถ้าจะเป็น
ก็พี่ก็บอกผมเสนอไปให้แล้วแต่ว่าพี่ก็พูดมาถ้าพี่ไม่ชอบใจพี่ก็พูดมาถ้าซื้อได้ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ลองเต็มที่เท่าไหร่เต็มที่ในใจ
พี่พูดมาเลย
ผมไม่พูดไม่เป็นละ
เจ้าบอกมาเลยครับว่าสิเอาเท่าไหร่
ก็ผมเสนอให้พี่30,000ถ้าพี่อยากจะได้เพิ่มพี่พูดมาแล้วผมก็จะเดินดูคำนวณว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวผมก็ยอมถ้าผมจะต่อพี่อีกคำหนึ่ง
ฮะ
ถ้าสมมติไหวนะแต่ถ้าพี่พูดมาผมไหวผมเอาเลยแต่ถ้าไม่ไหวผมอาจจะต่อคำหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ต้องยอมอะไรอย่างเงี้ยพี่
กี่ที่ว่าเพราะนั่นได้
ขาดหลายตัวเนาะ
อันนี้มันอีหยังเป็น
ครับเลท มันบ่มีราคา
เลทต้องเป็นพวกเนื้อเงินเท่านั้นครับถึงขายได้ ถ้าเป็นพวกไอเรซินชุบอะไรพวกนี้ขายไม่ได้เลย
แล้วแกก็
หายากเนาะ
ไว้
<laughs> แกยัดทุกอย่างอ่ะ
เออจนไม่มีอะไรแล้วเห็นไหมตะกุ้งตะกร้าแบบโอ้ ปล่อยก็ปล่อยไปก็ว่ากับเพิ่นไปเท่าไหร่ก็ว่าไป
อืม
จะพอไอ้ที่เราซื้อมา หลุดไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปก็
เก็บมา
แต่ตั้ง50,000ได้ปะ เบิดเลยแต่นั้นแต่พาใหม่ๆรู้สึกว่าเบิดหลายตอนนั้นที่
50,000นี่คือทั้งหมดนี้ใช่ไหม ผมต่อคำหนึ่ง45,000
พอเถอะวางดันที่เราแต่พระใหม่ก็เพราะแต่พระหลักๆนี่แล้วยัง
เออถ้าหาหมื่นปล่อยไปเลยเออเจ้าได้เจ้าบ่ขาดทุนดอก
ขาด หลายอยู่ขาดไปก้างหลายนี่แหละ
เพราะว่า50,000นี่มันหนัก
มันหนักพี่พามันย่อยดิ
เอา 48,000ไป
เอาไปโอเคจบครับขอบคุณครับ
โอเคจบ ครับ
ขาดอยู่ประมาณ
เออไป
อันนี้
6-7 หมื่นนะ
ซื้อง่ายขายคล่องเด้อ
5,000 ขายไหม
โอ้ไม่ได้นี่ซื้อมา9,000
ไปซื้อง่ายขายคล่อง
<laughs> ไอพี่ผ้าขนรถเลยขอบคุณมากนะครับ
จ้าจ้าไป